โอเคครับนักเรียนสวัสดีครับนะครับ วันนี้เรามาเฉลยการบ้านนะครับที่เป็นแนวข้อสอบสอบเข้าม.1 นะครับ ก็ อยากให้ทุกคนได้ฝึกทำการบ้านนะลูกนะแล้วก็ฝึกทำข้อสอบด้วยตัวเอง แต่ว่าวิธีการทำที่ดีที่สุด นักเรียนควรจะลองทำด้วยตัวเองก่อน อ่านแล้วก็ทำความเข้าใจเท่าที่เราทุกคนพยายามทำได้ แล้วถ้าเกิดว่าทำสุดความสามารถแล้วก็ยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่นักเรียนก็มาดูจากคลิปนี้นะฮะแล้วถ้าเกิดว่าเราฟังคลิปแล้วเนี่ยนักเรียนไม่ค่อยเข้าใจ นักเรียนก็ไปถามครูแป๊ะที่โรงเรียนก็ได้ แต่ว่าต้องฝึกทำการบ้านเนาะเพราะเวลาเรามีน้อย ก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับ ไปเริ่มต้นกันเลยครับกับข้อที่1นะครับเอกสารที่ครูแป๊ะแจกให้ไปทุกคนเอาขึ้นมา แล้วก็ดูตามไปนะครับ เขียนตามไปด้วยก็ได้นะครับ ข้อที่1นะฮะอ่ะโจทย์ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะลูกนะ โจทย์บอกว่า แป๊ะกระจังชีสเป็นเพื่อนสนิทกันนะครับ และจะไปซื้อของที่ห้างสรรพสินค้า A เป็นประจำนะครับ โดยแป๊ะจะไปซื้อของที่ห้างสรรพสินค้า A ทุก 12 วัน กัจจังจะไปซื้อของที่ห้างสรรพสินค้า A ทุก 15 วัน และชีสจะไปซื้อของที่ห้างสรรพสินค้า A ทุก 20 วันนะครับ ถ้าทั้ง 3 คนไปซื้อของที่ห้างสรรพสินค้า A พร้อมกันในวันที่ 16 มีนา 2565 แล้ว 3 คนจะไปซื้อของที่ห้างสรรพสินค้า A พร้อมกันอีกครั้งวันที่เท่าไหร่นะครับ พอนักเรียนเจอโจทย์ลักษณะแบบนี้ทุกคนจำได้ไหมครับว่าเราทำอย่างไรฮะ ถ้าไปเจอที่มันพร้อมกันอีกครั้ง ดังพร้อมกันอีกครั้ง ตีพร้อมกันอีกครั้ง เวียนมาเจอกันอีกครั้งนะครับ เหล่านี้ใช้การหาคอรนอโอเคนะลูกนะ น้อยที่สุดเล็กที่สุดสั้นที่สุด พร้อมกันอีกครั้งหาคอรนอนะครับ โจทย์ลักษณะแบบนี้ก็ไปหาคอรนอได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ค่อยๆเริ่มทำนะลูกนะครับ เริ่มจาก นักเรียนทุกคนต้องไปหาคอรนอของ 12 15 แล้วก็ 20 วันนะครับ 3 ตัวนี้นะลูกนะอ่ะเขียนเลยครับ หา คอรนอของ มีคอรนอของอะไรบ้างลูกนะครับ 12 15 แล้วก็ 20 วันนะครับ การหาคอรนอที่ง่ายที่สุด วิธีการหาก็คือการหารสั้นนะครับไปเลยลูก เขียนล่วงหน้าครูไปได้เลยนะครับ 12 15 แล้วก็ 20 อะไรสามารถหาร 12 15 แล้วก็ 20 ได้เอาที่หารได้ทุกจำนวนก่อนนะลูกนะ ถ้าไม่ได้ค่อยหาที่หารได้อย่างน้อย 2จำนวนก็ได้นะครับ อะไรหาร 12 15 และ 20 มีไหมครับ ไม่มีใช่ไหมลูก ถ้าไม่มีก็ใช้แม่ที่หารได้อย่างน้อย 2จำนวนก่อน ซึ่งก็คือแม่ที่มากที่สุดเลยแล้วกันนะฮะ เอาแม่ 5 ก็ได้ลูกนะครับ 12 หารไม่ได้ใส่ไว้เหมือนเดิมครับ 5 3 15 5 4 20 ต่อไปครับลูก ไปหาจำนวนที่หารได้ อย่างน้อย 2จำนวนอีกนะฮะครูไปเห็นแล้ว น่าจะเป็นแม่อะไรลูก แม่ 4 เนาะนะครับ 4 อะไรได้ 12 4 3 12 3 หารไม่ได้ใส่ไว้เหมือนเดิมครับ 4 1 4 ลูก ต่อไปใช้แม่อะไรต่อครับแม่3ลูก แม่3ครับถ้ายังมี2จำนวน ที่หาลงตัวต้องหาอีกนะลูกนะอย่างน้อย2จำนวนต้องหาอีกนะฮะ3 3 1 3 3 1 3แล้วก็เหลือ1เนาะ ขีดเส้นใต้2เส้นเลยครับจบวิธีการหาคอรนอ ถ้าเป็นเรื่องการหาคอรนอเราต้องใช้การคูณเป็นตัว L ทุกคนจำได้ครูไปให้เทคนิคไว้นะครับก็คือให้ทุกคนคูณ เป็นรูปตัว L ก็คือคูณทั้งหมดเลยนะฮะมีอะไรบ้างที่เราต้องไปคูณครับก็ประกอบไปด้วย5 4 3แล้วก็1 1 1 1เนี่ยครับคูณเป็นตัว L นะคูณเป็นตัว L นะลูกนะเอาล่ะคูณกันออกมาได้เป็นอะไรครับคอรนอคือ คอรนอคือเท่าไหร่ครับ5คูณ4คูณ3แล้วก็คูณ1อีก1อีกนะฮะจริงๆ1ไม่เขียนก็ได้นะลูกนะครับแต่ให้รู้ว่าคูณเป็นตัว L ก็คูณทั้งหมดแล้วกันนะครับคูณแล้วผลลัพธ์จะกลายเป็น60ใช่ไหมลูก60มีหน่วยเป็นอะไรครับ60มีหน่วยเป็นวันเพราะคอรนอที่นำไปหาตัวเลขหน่วยเป็นวัน ก็ตอบคอรนอเป็น60วันนะครับ60วันนี่หมายถึงอะไรมันยังไม่จบนะบางคนไปหาแล้วคอรนอคือ60 60วันอยู่ไหนในช้อยไม่มีนะฮะเขาถามว่าถ้าเขา ไปพร้อมกันครั้งแรกวันที่16มีนาเห็นไหมลูก16มีนา2565คำถามคือเขาจะไปพร้อมกันอีกครั้งเวลาใดวันใดนะครับ ทั้ง3คนนี้เขาจะไปซื้อของพร้อมกันในห้างสรรพสินค้าเนี้ยทุกๆ60วัน60วันเขาก็จะไปเจอครั้งหนึ่ง แต่แต่ละคนก็จะไปอาจจะมากกว่า1ครั้ง2ครั้งแล้วนะครับก็ไปเจอกันวันที่60ของทุกๆครั้ง นับต่อไป60ก็จะเจอกันอีกนะครับ เพราะนั้นครั้งแรกที่เขาเจอกันคือวันที่16ใช่ไหมลูกเดือนอะไรนะมีนาคมนะครับมีนาคมมีกี่วันมีนาคมมีลงท้ายด้วยคมมี30อะไรฮะ31วัน เพราะนั้น วันที่16เจอกันไปแล้วเหลืออีกกี่วันครับจะครบเดือน เหลืออีก10อะไรลูก15วันเพราะฉะนั้นมีนาคมเนี่ย จะหมดเดือนก็คืออีก15วัน ทุกคนเขียนตามครูแปลไว้นะ15วันนะครับเขาเจอวันที่16นับไปอีก15วันก็จะครบ1เดือนพอดีนะครับ ต่อไปฮะต่อจากเดือนมีนาเป็นเดือนอะไรลูกมีนาก็เมษายนเมษายนมีกี่วัน เมษายนมี ลงท้ายยนมีอะไรฮะ30วัน30วันนะครับ15วันบวกอีก30วันทีนี้ผ่านไปแล้วกี่วันลูก45วันใช่ไหมฮะ หมดเดือนเมษาต่อไปก็เป็นเดือนพฤษภาคมนะครับเข้าสู่เดือนพฤษภาคมแล้วนะ นักเรียนสังเกตนะครับ15วันบวก30วันที่กลายผ่านไปแล้ว45วันนะแต่เราบอกว่า60วันเขาจะมาเจอกันอีก1ครั้งเพราะฉะนั้น60วันเขาจะมาเจอกันอีก1ครั้งขาดอีกกี่วันครับจะถึง60วันก็ขาดอีก15วันมันก็จะกลายเป็น พฤษภาคมวันที่10อะไรพอดีเลย15ครับ วันที่15จะเป็นวันที่เขามาพร้อมกันอีกครั้งในห้างสรรพสินค้าแห่งนี้เป็นครั้งที่2ครับ โอเคนะลูกนะเพราะฉะนั้นข้อที่ตอบ6เอาตอบพฤษภาคม15วันที่15ตอบข้อ3นะครับ โอเคเนาะตอบข้อที่3เรียบร้อยครับลูกคือถ้ามันเร็วไปนะครับมันไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่นักเรียนก็กดย้อนไปย้อนมาดูให้เข้าใจนะครับแล้วถ้าเกิดไม่เข้าใจจริงๆก็มาเจอกันที่โรงเรียนโอเคนะครับไปต่อเลยลูกนะครูแป๊ะให้จบหน้านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ปิดคลิประหน้าแล้วกันนะครับ ข้อต่อไปข้อที่2พร้อมไหมครับเสร็จไหมลูกนะครับอ่ะไปต่อข้อที่2ครับ อ่ะข้อที่2นักเรียน ข้อที่2โจทย์บอกว่าถ้ากำหนดให้ a ดอกจัน b นะครับเท่ากับเศษ5ส่วน3คูณด้วย a ในวงเล็บนะครับบวกด้วย2คูณ b ในวงเล็บนะลูกเมื่อ a b เป็นจำนวนนับใดๆถ้า m เป็นหรมของ6 15 18และ n เป็นครนของ6 15 18แล้ว m ดอกจัน n หารด้วย5จะมีค่าเท่าไหร่นะครับ เรียนฟังครูแป๊ะอ่านอาจจะงงๆนะลูกนะค่อยๆอ่านด้วยตัวเองแล้วค่อยๆแยกส่วนอ่านนะครับว่าเขาถามหาอะไรให้อะไรมาบ้างแล้วเราต้องใช้ เรื่องอะไรเข้าไปช่วยในการคิดนะครับจริงๆเรื่องนี้ไม่ยากเลยนะครับถ้าทุกคนเห็นดอกจันเห็นเครื่องหมายอะไรที่มันเครื่องหมายที่เอาไว้แทนเครื่องหมายทางคณิตศาสตร์เราเรียกครูแป๊ะเรียกว่าประโยคบอกเงื่อนไขนะครับหรือว่าเป็นสิ่งที่โจทย์กำหนดเงื่อนไขมาให้ว่าถ้าเจอเครื่องหมายนี้เราต้องเอาไปบวกเอาไปลบเอาไปคูณหรือเอาไปหารก่อนนะครับสำหรับข้อนี้นั้นนะครับโจทย์บอกว่า a ดอกจัน b ถ้าเจอดอกจัน ไม่ว่าจะเป็น a เป็น b หรือจะเป็น x เป็น y ก็แล้วแต่ลูกครูแป๊ะเรียกว่าตัวหน้ากับตัวหลังแล้วกัน a ดอกจัน b ตัวหน้าดอกจันตัวหลังเนี่ยให้เอา ตัวหน้าไปคูณกับเศษ5ส่วน3แล้วก็ไปบวกกับตัวหลังคูณกับ2ใช่ไหมครับเพราะนั้นไม่ว่า a กับ b จะเป็นอะไรก็แล้วแต่เอามันไปคูณกับเศษ5ส่วน3แล้วก็เอาตัวหลังนี่ไปคูณกับ2แล้วนำมันมาทำอะไรกันฮะบวกกันนั่นเองโอเคไหมลูกแต่ว่าเงื่อนไขมันค่อนข้างจะเยอะนิดนึงฮะอ่ะค่อยๆทำนะลูกนะมาเริ่มทำกันเลยนะครับถ้า m เป็นหรมของ6 15 18นั่นเองก็ไปหาค่า m ก่อนโอเคไหมลูกอ่ะเริ่มหาค่า m ครับ ค่อยๆไปนะลูกนะครับค่า m ให้หาหรมของ6 5 18กูหาเลยนะ6 15แล้วก็18นะลูกนะเราเน้นทำเร็ว เพราะว่าเป็นแนวข้อสอบเนาะต้องแข่งกับเวลานะครับ หารด้วยใครลูกนะครับหารด้วยอะไรที่สามารถหารลงตัวทั้ง3จำนวนเพราะหรมต้องหารได้ทุกตัวนะครับซึ่งข้อนี้ก็น่าจะเป็นแม่3 3 2 6 3 5 15 3 6 18ครับมีอะไรหารได้อีกไหมครับลูกมีอะไรหาร2หาร5แล้วก็หาร 6 ได้อีกไหมครับ มีไหม m ต้องเป็นหอรมนะครับ ถ้าไม่มีทำไมล่ะฮะจบเรียบร้อยไม่มีแล้วเนาะนะครับไม่มีแล้ว เพราะฉะนั้นหอรมก็คือ3ผมไปขีดเส้นใต้2เส้นก่อน นะครับเดี๋ยวค่อยขีดแล้วกันเอาแค่นี้ก่อนนะฮะหอรมหอรม หอรม คือ หอรมคือเท่าไหร่ลูก3ซึ่ง3ก็คือตัวอะไรนั่นเอง ตัว m นั่นเองเนาะนะครับ ที่ผมยังไม่ขีดเส้นเพราะว่าเห็นชำเลืองไปเห็นว่าเฮ้ยคอรนอเขาก็หาตัวเดิมนี่6 15แล้วก็18ใช่ไหม ก็เลยจะใช้หอรมเรานี่แหละครับไปหาคอรนอต่อ ด้วยการหาจำนวนที่สามารถหารได้อย่างน้อย2ตัวซึ่งมันมีตัวเลขที่หาร2กับ6ได้นั่นคือแม่อะไรลูกแม่2นั่นเองใช่ไหมครับอ่ะงั้นกูไปหาต่อเลยครับจะได้ไม่ต้อง เขียนใหม่นะครับ หาต่อจากตรงนี้เลยลูกนะครับใช้แม่อะไรครับแม่2 2 1 2 5แล้วก็3นะครับ5หารไม่ได้ใส่ไว้เหมือนเดิมลูกนะครับ อ้าวเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคอรนอของเราก็ได้มาแล้วการหาคอรนอต้องคูณเป็นตัวอะไรลูก L นำ3คูณ2คูณ5คูณ3ครับ คอรนอคือเท่าไหร่ลูก คอรนอก็คือ นำมาคูณกันทั้งหมดเลยถูกไหมครับ9อะไรครับ90นั่นเองนะครับคูณกันได้90 90ก็คือตัวอะไรลูก n นั่นเองนะครับได้มาแล้ว3กับ90หอรมและคอรนอของ6 15แล้วก็18นะครับ เสร็จแล้วนะครับโจทย์ต้องการหา m ดอกจัน n หารด้วย5เนี่ยค่อยๆไปลูกหา m ดอกจัน n ก่อนได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ค่อยนำไปหารด้วย5ต่อ โอเคไหมครับผมไปก็เลยไปคิดตรงนี้ฮะ m ดอกจัน m m คือ3ดอกจัน n n คือ90ครับ และถ้าเราเจอตัวหน้าดอกจันตัวหลังตามเงื่อนไขข้างบนเราก็จะได้ว่าเศษ5ส่วน3ต้องไปคูณด้วย3ใส่วงเล็บ บวกด้วย2ไปคูณด้วย b b ก็คือตัว n นั่นเองซึ่ง n ก็คือ90นั่นเองนะฮะคูณกับ90เข้าไปลูกนะครับ ผลลัพธ์จะออกมาเป็นเท่าไหร่ครับใช้การตัดทอนลูก3 1 3 3 1 3 5คูณ1ก็เป็นอะไรครับ5นะฮะบวกด้วย9คูณ90คูณ2ได้108เลยลูก180เพราะผลลัพธ์ตรงนี้ก็จะกลายเป็น185นั่นเอง แต่185มันยังไม่ใช่คำตอบนะครับเพราะโจทย์ต้องการหา m ดอกจัน n หารด้วยใครลูก5สุดท้ายครับนักเรียนครับเพราะฉะนั้นนักเรียนก็นำแค่185ไปหารด้วยใครครับหารด้วย5จะเขียนเป็นเศษส่วนหรือเขียนเป็นเครื่องหมายหารก็ได้นะครับผลลัพธ์ออกมาเท่ากันคำตอบก็จะกลายเป็น37นั่นเอง ตอบข้อไหนนักเรียน37ข้อที่2นะครับ ตอบเลยลูก โอเคนะครับจบข้อที่2นะครับ เป็นเรื่องที่ยังอยู่กับหรมครนเนาะแต่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือเรื่องของ ประโยคบอกเงื่อนไขแล้วกันนะครับหรือว่าเงื่อนไขของโจทย์ที่โจทย์กำหนดมาให้ไปเจอดอกจันไปเจอสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมที่อยู่ในโจทย์ก็ไม่ต้องตกใจนะลูกมันเป็นเงื่อนไขที่โจทย์จะบอกมาว่าเงื่อนไขเหล่านี้นั้นให้ทำอะไรก่อนโอเคไหมครับไปต่อข้อที่3คลิปนี้จะจบแค่ข้อที่3นี้ก่อนนะลูกนะครับค่อยๆดูค่อยๆทำไปนะครับ ข้อที่3กำหนดให้ A B C และ E เป็นเลขโดดนะครับอธิบายเลขโดดก่อนนักเรียนเลขโดดก็คือเลขที่เราดึงออกมาตัวเดียวนะครับเลขที่มันอยู่แบบโดดเดี่ยวเดียวดายเลยนะฮะจากเลขในหลักร้อยหลักพันหลักสิบเราดึงออกมาแค่1ตัว เราเรียกว่าเลขโดดนั่นเองก็คือดึงตัวเลขที่อยู่ในหลักต่างๆนี่แหละออกมานะครับ ต่อไปครับเขาบอกว่าให้พิจารณา จำนวนนี้นะครับว่าผลหารหารออกมาเรียบร้อยแล้วได้ผลลัพธ์ดังต่อไปนี้ ให้หาตัวภาษาอังกฤษที่มันซ่อนอยู่ แล้วนำผลลัพธ์ของตัวภาษาอังกฤษเหล่านั้นมารวมกันโอเคไหมครับ ข้อนี้มันต้องอาศัยให้นักเรียนทุกคนค่อยๆลองทำมาลูกนะครับเดี๋ยวมันก็จะถอดรหัสแต่ละตัวแต่ละตัวออกมาได้เองนะครับเพราะมันมีเงื่อนไขที่มันก็ฟิกอยู่แล้วล่ะมันดิ้นไปเป็นตัวอื่นไม่ได้นะครับ อ่ะมาลองเริ่มกันเลยนะครับใครทำก่อนกูไปได้นักเรียนก็ใส่เลยนะ โอเคไหมครับ ใส่เลยนะครับพร้อมนะเริ่มเลย โจทย์ ให้ เนี่ยฮะ ข้อมูลตรงนี้มาอ่ะทุกคนค่อยๆมาถอดรหัสทีละตัวแล้วกัน นักเรียนมองเห็นได้ตัวไหนก่อนอ่ะคุณมาท่องสูตรคูณแม่12ได้คุณมาเริ่มจากข้างบนลงมาข้างล่างแล้วกันนะฮะ12อะไรครับใส่เป็นสีแดงแล้วกันเนาะ12ตัวแรกเนี่ยลูก12มันหารตัวแรกไม่ได้อยู่แล้วแหละเพราะว่านี่มันเลขในหลักหน่วยใช่ไหมอันนี้มันเป็นเลขในหลัก10อ่ะมันก็ต้องไม่ได้จริงๆมันต้องเป็น0นะครับเนาะโอเคไหมครับเพราะฉะนั้น12อะไร หาร A กับ B ได้ซึ่งมันได้ผลลัพธ์เป็น1นะฮะ12อะไร12 1เป็นอะไรลูก12ฮะทุกคนก็ใส่12ลงไป โอเคนะฮะ12นะครับเสร็จแล้วนักเรียนก็ต้องสังเกตว่าเอ๊ะ อะไรที่มันเป็นตัวตั้งแล้วลบด้วย12นะครับแล้วผลลัพธ์จะกลายเป็น7ก็ต้องเป็น19ไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้ครูแป๊ะเขียนทับเลยแล้วกัน19นะครับ19นะฮะ19ลบ12ได้7อ่ะถูกต้องแล้วนะครับทีนี้ก็ชัก C ลงมาเรียนเห็นไหมเขาชัก C ลงมาคู่กับ7เนี่ยครับ ชัก C ลงมาคู่กับ7นักเรียนก็ไปคิดต่อครับว่า12คูณ6ได้เท่าไหร่ครับ70อะไรลูก72ใส่72เลย70อะไรลบ72เหลือ6ก็ต้องเป็น 78 นั่นเองนะฮะ C ก็ต้องเป็น 8 เนาะ C ก็ต้องเป็น 8 นะครับ พอ C เป็น 8 78 ลบ 72 เหลือ 6 เขาชักใครลงมาต่อลูก ชัก D ลงมา มันก็ทำตามหลักการหานะลูก ชัก D ลงมาที่เราจะใช้วิธีเดิมได้ไหม ไม่ได้แล้วอ่ะ โจทย์ไม่ให้ตัวเลขมาแต่ให้เป็น e มาแทน ก็คือ 12 คูณ e ได้ผลลัพธ์เท่ากับเท่าไหร่ไม่รู้ ลบกันก็เหลือ d ด้วยนะฮะ นี่นะฮะ ไม่ลองท่องสูตรคูณแม่ 12 สิลูก 12 อะไรที่มันได้ 60 กว่า 12 5 60 ใช่ไหม 12 4 48 ใช่ไหม 12 5 60 12 6 เป็น 72 มันมีแค่ตัวเดียวไหมที่คูณ 12 ก็ได้ 60 ก็คือ 12 5 เพราะฉะนั้นมันก็หนีไม่พ้นละฮะ e ก็เลยกลายเป็น 5 ผลลัพธ์ก็จะกลายเป็น 60 d ก็จะกลายเป็น d เหมือนเดิมถูกไหมซึ่ง d ตัวเนี้ยเท่าไหร่นักเรียนครับ เราก็จะคิดได้โดยใช้หลักการเดิมใช่ไหม เราจะหา d ตัวเนี้ย d ตัวเนี้ยครับ d ตัวเนี้ย ที่มันสามารถที่จะลบแล้วผลลัพธ์กลายเป็น 2 นักเรียนก็ดูสิครับ 12 ไปคูณใครลูก 6 12 6 กลายเป็น 70 อะไร 72 นี่คือผลลัพธ์มันใช่ไหม 72 ใช่ไหมครับ แสดงว่า2ลบ4ลบ2เหลือ 2 d ลบ7เหลือ 0 d ก็ต้องเป็นอะไรลูก 7 นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็ได้ d ทุกตัวเลย 7 7 หมดเลย โอเคไหมครับลูก อาจจะงงๆหน่อยนะนักเรียนค่อยๆดูนะครับ แล้วไม่เข้าใจจริงๆก็เดี๋ยวมาถามครูแป๊ะที่โรงเรียนนะลูกนะครับ มันอาจจะไม่เหมือนกับเวลาเรียนด้วยกันในห้อง เราช่วยกันพูดคุยในห้องช่วยกันถามตอบ มันก็ทำให้เราเข้าใจมากขึ้นนะครับ โอเคนะ ทุกคนลองดูนะลูกนะครับ เสร็จแล้วมันยังไม่จบเนาะ เราต้องเอาทั้งหมดที่เราได้มาทำไมกัน บวกกันทั้งหมดนะครับ เริ่มต้นจาก A นะทุกคนดูสิลูกว่า A ของเราที่ได้มาคืออะไรเอ่ย 1ไหมครับ A เป็น 1 บวกกับ B B คือ 9 บวกกับ C C คือ 8 บวกกับ <coughs> D D คืออะไรลูก D D คือ 7 นะครับ แล้วก็บวกกับ E E คืออะไรลูก E คือ 5 มองเห็นหรือเปล่านะครับ รวมกันแล้วทุกคนบวกแบบเร็วๆหน่อยลูก 1บวก9บวก8บวก7บวก5คำตอบไปเป็น 30 นะครับ 30 นั่นเอง และ 30 มีในช้อยไหมครับ เวลาคิดอะไรแล้ว <coughs> มันตรงกับช้อยมันรู้สึกดีนะ <laughs> นะครับ โอเค พวกเราครับ คลิปนี้สำหรับหน้านี้เอาไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวมาเจอกันหน้าต่อไปลูก